ตอนนี้สหพันธ์ละค่ะ
ฮะ
หญิงครับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงดีครับคุณหญิงครับ
ไปค่ะ
ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น เรื่องสหพันธ์ ไม่ใช่นี่หว่า
ค่ะ
เอ่มเรื่องนั้นเหรอ ก็ การจะไปชี้ว่าใครผิดใครถูก มันก็ไม่เกิดผลดีกับใครทั้งสิ้น ใครที่ถูกชี้ว่าผิดก็คงจะไม่ยอม ดังนั้น สิ่งที่อยากจะบอกคือ ยืนยันว่าไม่มีใครอยากจะกลั่นแกล้งนักกีฬาคนไหนเลย โดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นที่รักมากๆของพวกเราทุกคน และคนสมาคมก็รักนักกีฬาคนนั้นมากเช่นเดียวกัน ไม่มีใครจะกลั่นแกล้งดังที่เห็นใน ในสื่อโซเชียลบางคนค่ะ เข้าใจผิด และนอกจากนี้ยังมีบางคนเขียนว่า ผิดบ่อย ก็ขอกราบเรียนว่า ผิดบ่อยไม่จริงค่ะ โดยเฉพาะกับนักกีฬายอดฝีมือพี่ๆสื่อมวลชน ติดตามใกล้ชิดละเอียดขนาดนี้ พี่ก็รู้ว่ากับยอดฝีมือ ไม่มีเลย และ ไม่ใช่ยอดฝีมือระดับโลกก็ไม่มีค่ะ เอ่อ ดังนั้นก็อยากจะให้สาธารณชนได้โปรดทราบว่า ผิดบ่อยไม่จริง อันนี้ก็ขอ พูดให้เข้าใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหนักมาก ในการประสานเพื่อรับใช้ทุกสโมสรสมาชิก และส่งนักกีฬาทุกคน ไปได้แข่งขันในรายการระดับโลกค่ะ แต่ไม่ใช่นายกสมาคมแล้วจะมาพูดอย่างนี้จะได้เหรอคะเนี่ยพี่ๆทั้งหลาย
ได้ค่ะพูดได้ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะนายกกิตติมศักดิ์มีแนวทางในการป้องกันปัญหาในอนาคตไหมครับ
อ๋อ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า พวกเราก็ได้ประชุมกันหลายครั้งนะ เออ ในฐานะนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ก็ มีระเบียบที่ออกมาใหม่ๆที่จะป้องกัน ให้ ให้ไม่ให้เกิดขึ้น ค่ะ ซึ่งระเบียบใหม่ก็ยังมี ก็จะมีอีกหลายข้อ เช่น สรุปชื่อให้เร็วหน่อยก่อนเดดไลน์กี่วัน เช่น หนึ่งอีเมล หนึ่งทัวร์นาเมนต์เท่านั้น ชัดๆ แน่ๆนะ และกี่วันก่อนหมดเขตส่งชื่อนะ ต้องกราบวิงวอนว่าโปรดตามนี้ได้ไหม และยังมีอีกหลายข้อค่ะ ที่จะ ป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ แต่ในฐานะสมาคมนะ ก็น้อมรับ ทุกๆข้อ ข้อ ข้อ ข้อที่หลายคนไม่สมหวัง ค่ะ ก็ ทุกคนก็ประชุมหลายครั้งพร้อมจะหาระบบใหม่ๆมาช่วยค่ะ มาช่วยป้องกันค่ะ
เรื่องเรื่อง B
ประเด็นนี้โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะเมื่อกี้มีอาสาพันธ์
อ่ะ
เรื่องเดี๋ยวเรื่อง บีดับเบิลยู
คุณหญิงมีความคิดอยากจะมีการเพิ่มเติมปรับปรุงอะไรพัฒนาไหมครับ
เอฟ
อืม อย่างที่เราบอกไว้ว่าเราให้ความสำคัญกับนักกีฬาเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดอะไรก็ตามนักกีฬาคือศูนย์กลางของการทำงานสมาคมกีฬาไม่ว่าจะสมาคมอะไรสหพันธ์กีฬาโลกอะไร ทุกท่านก็น่าจะคิดเหมือนเราเหมือนกันก็คือว่าให้ความสำคัญกับนักกีฬาซึ่งนักกีฬาคือศูนย์กลางค่ะ ก็จะมีรายละเอียดหลายอย่าง อย่างเช่นทำอย่างไรให้นักกีฬาระดับโลกได้ถูกรับรู้ถูกมองเห็น ได้รับรางวัลมากขึ้น มีการป้องกันการบาดเจ็บด้วยวิธีการใดได้บ้างอีก ซึ่งจะเชื่อมโยงไปกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะ วี เอ อาร์ ไม่ว่าจะเรื่องของฉีดสเปรย์ เรื่องของ New Scoring System ทั้งหมดเนี่ยเรื่องของจำนวนแมตช์ต่อปีอีก จำนวนอีเวนต์ต่อปีอีก ก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเท่านั้นที่อนุมัติให้ผ่านได้ ซึ่งก็ถ้าไม่มีอะไรพิเศษก็จะเรียกประชุมใหญ่สามัญประจำปีปีละครั้งตามปกติ ถ้าไม่รวมว่ามีวิสามัญเพิ่มนะคะแต่ก่อนนั้นก็จะต้องได้รับมติจาก Council ก่อนค่ะ แต่ว่าใน Council เนี่ยมีการหารือกันมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแหละ ก็จะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปค่ะ เรื่องของ
ถ้าส่วนตัวคุณหญิงเองมีความเห็นในส่วนไหนไหมครับว่ากรรมการหรือว่าอะไรที่อยากจะพัฒนาปรับปรุงครับในความเห็นส่วนตัวเองที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับบอร์ดหรือว่าที่ประชุมครับ
มีการอบรมกรรมการอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นในเรื่องของวิจารณญาณในสถานการณ์หนึ่งๆนั้น อันนี้เราก็จะเพิ่มความเข้มงวดและความถี่มากยิ่งขึ้น ก็อยากจะ อันนี้พูดในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะ ก็อยากจะเพิ่มจำนวนกรรมการที่เป็นคนไทยด้วยนะ ก็เป็น เป็นภาพที่ดี อยากจะให้มีคนไทยอยู่ในการแข่งขันแบดมินตันครั้งหน้าของโอลิมปิกเกมส์ที่ แอล เอ ด้วยค่ะ ก็ เอ๊ะ อะไรอีกข้อนึงอะ เทคโนโลยี นักกีฬา
ผู้ตัดสิน
ทำอย่างไร ฮะ
ผู้ผู้ตัดสินแบบ
เอ่อ ผู้ตัดสิน อ่า New Scoring System อันนี้เนี่ยก็จะได้กำลังมีการทดสอบในหลายๆทัวร์นาเมนต์ทั่วโลก แล้วก็มีการนำเอาข้อคิดเห็นการประเมินผลลัพธ์การวิเคราะห์ มาหาข้อสรุปต่อไป แต่แน่นอนว่าต้องที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีจะเป็นผู้ตัดสินว่าจะ yes หรือ no เออ อยากจะให้นักกีฬาระดับโลกเนี่ยถูกมองเห็นมากกว่านี้ค่ะ ทำอย่างไรให้เขาได้เป็นแมกเนตให้กับ ให้กับวงการกีฬาแบดมินตันมากกว่านี้ เพราะว่าแม้แฟนแบดมินตันจะมาจากจีนที่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านพลเมือง อินเดีย หนึ่งจุดห้า พลเมือง หนึ่งจุดห้า พันล้าน อินโดนีเซีย สองร้อยแปดสิบ กว่าล้านละพลเมือง อันนี้อยู่ในเอเชียหมดเลยนะคะ แล้วก็เกินครึ่งของประชากรของโลกที่นิยมแบดมินตัน ก็ยังไม่รวมประเทศไทย ญี่ปุ่น เกาหลี และอีกมากมายในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็ยุโรปจะมีเห็นชัดๆที่มียอดฝีมือก็เดนมาร์ก ฝรั่งเศส สเปน ทั้งเนี้ยยังไม่อาจพูดว่าแบดมินตันเป็นกีฬา global สำหรับคนทั้งโลกนะคะ ก็ต้องพยายามทำงานหนักต่อไป เพื่อที่จะเผยแพร่ให้คนในภูมิภาคที่ไม่เล่นแบดไม่รู้จักแบดมินตัน ได้หันมาเล่นแบดและเกิดยอดฝีมือ และเวลาพี่ๆชมการแข่งขัน ก็จะได้เห็นหลากหลายประเทศ เข้ารอบลึกเพิ่มความสนุกสนานมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ
หญิงขอนิดเดียวครับคุณหญิงขอนิด
คุณคุณหญิงครับคุณหญิงครับวันนี้ ห้าสิบเก้า เสียงโหวตโหวตให้กับท่านมณฑลก้าวขึ้นสู่ผู้นำองค์กรรุ่นต่อไป คุณหญิงจะอยากจะฝากอะไรถึงผู้นำองค์กรท่านนี้บ้างครับ
ท่านมีศักยภาพค่ะ ท่านประชุมไม่เคยขาดเลย
ค่ะ
ท่านได้รับรู้รับฟังเรื่องราวการทำงานการดำเนินงานของสมาคมกีฬาแบดมินตันมาด้วยระยะเวลาอันยาวนาน เราเป็นนายกสมาคมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
ค่ะ
ท่านมาประมาณปี สองพัน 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 ฮะ
สิบเจ็ดน่าจะเป็นสมัยที่สองที่เป็นที่ปรึกษา
หรอ ไม่ ไม่ได้พร้อมเราแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้เพิ่งมา
ค่ะ
มานานแล้ว มาตั้งแต่ยุคของ หลังจากท่านพลอากาศโทนิกร
อืม
เนาะ
ใช่ใช่
เนาะ
นี่ท่านท่านมาพร้อมกับอาจารย์ก่อน
หลังจากนั้นค่ะ กลุ่มท่านอาจารย์นิกร แล้วก็หลังจากนั้นอีกช่วงหนึ่ง ก็เป็นท่านท่านผู้นี้ค่ะ ท่านมีความทุ่มเท ท่านมีความจริงจังจริงใจ ท่านรักวงการแบดมินตันค่ะ ท่านเคยเป็นโฆษกของกองทัพอากาศมาก่อน ท่านได้เป็นที่ปรึกษาของสวค่ะ ท่านเป็นที่เคารพนับถือของพวกเราคณะกรรมการทั้งคณะค่ะ
เท่ากับว่าสารงานต่อของงานใหม่แน่นอนกับผู้นำองค์กรท่านนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรามีความเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านค่ะ
อีกนิดเดียวครับคุณหญิงครับเรื่อง
เมื่อกี้อะไร
scoring system ครับระบบใหม่คิดว่ามันตอนเนี้ยปัญหานักกีฬาบาดเจ็บเยอะมันน่าจะทำให้เกมสนุกขึ้นนักกีฬาลดอาการบาดเจ็บได้ได้มากขึ้นไหมครับอาจารย์ของคุณหญิงครับเรื่องนี้ครับ มาปรับลดแต้ม
แน่นอน แน่นอนค่ะ การที่มีการวิเคราะห์ทำ research ทำ study ได้มีการค้นละเอียดไปถึงไปถึงเลยเถิดไปถึงขั้นว่าผู้ชายแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงใช่ไหม จำเป็นไหมที่ผู้หญิงต้องแข่งเท่าผู้ชาย เหล่านี้อยู่ในที่ประชุมหมด และการแข่งถึง ยี่สิบเอ็ด
เริ่ม
สามเกม หนักไปไหม เปลืองร่างกายไปหรือไม่ และการต้องเข้าแข่งทุกวันกว่าจะถึงรอบชิงชนะเลิศ เป็นบ่อเกิดแห่งช่วงพีคที่กำลังสุขภาพดีที่สุด เร็วที่สุด สูงที่สุด แข็งแกร่งที่สุด มันสั้นลงหรือเปล่านะเราวิเคราะห์กันถึงขนาดนี้ในทุกๆมิติค่ะ ก็นำมาสู่ New Scoring System ค่ะ ซึ่งก็จะมีการสอบถามทุกทัวร์นาเมนต์ให้กรุณาวิเคราะห์และประเมิน แล้วก็จะมารายงานให้ทราบในโอกาสหน้า
ถ้าผ่านมติที่ประชุมคาดว่าน่าใช้ได้เร็วสุดได้
ไม่เร็วกว่าต้นปีหน้าค่ะ
เรื่อง ไอ ซี เอส
ค่ะ เพราะว่าจะต้องหลายทัวร์นาเมนต์ทดสอบก่อนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ชมสิบ ยี่สิบเอ็ดคูณสามไปก่อนค่ะ
คุณหญิงคะอย่าง
ตีเองด้วยใช่ไหม แล้วเหนื่อยเกินไป
คุณหญิงคะอย่างอย่างเรื่องของกฎเรื่องการฉีดสเปรย์ระหว่างเกมเนี้ยมีได้คุย
ก็เนี่ยคือรวมเรื่องสเปรย์ด้วยที่อยู่ในที่ประชุมกำลังถกกันว่าจะอย่างไรค่ะ ค่ะ แล้วจะนำมารายงานต่อ
ได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะกราบขอบ